สวัสดีครับพี่น้องพวกช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องไปไหนกับมาวงหนึ่งเนี่ยพี่น้อง FC ถามหาหลายหลายถามหาว่าลุงเต็มยังอยู่ไหมลุงเต็มอยู่ไหมลุงเต็ม
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
โอ้ยังอยู่อยู่ ยังอยู่อยู่เตี่ยเอาจริงๆเหรอถ้าไม่มีรถจะไม่ออกจริงเหรอเนี่ย
อยู่นาน
ไม่มีรถขับไม่ออกจริงเหรอ
ต้องได้กระบะก่อน
ตอนนี้ฝากเท่าไหร่แล้ว
ฮะ
ฝากกี่หมื่นแล้ว
ไม่มีสักหมื่น
เอาดีๆพี่กายพี่กายฝากกันใช้ไว้เท่าไหร่
ไม่มีสักหมื่น ไม่ได้
กี่หมื่นสองหมื่น
ไม่ได้ฝากเออพี่กายละ
สองหมื่น
สามหมื่น
โอ้ไกลโพดครับ
ไกลบ่เนาะ
ไกลโพดครับถอยออกสวัสดีเจ๊ก่อน
สวัสดีจ้า
เป็นไหน
ฮะ
สบายดี
สบายดีไปยังก็เร่งยกเลิก
ฮะ
ไปยังก็ได้ยกเลิก
บ่มีคน
คือไปหอดแล้ว
ซุมข่อยกำลังถอยรถข่อยบ่สิว่าเขาเจ้าวางไหนก็ตามนั้นข่อยบ่ฮู้ให้เจ้าวิเคราะห์ เป็นจังไดบ่ให้ฟังก็คือออกงานเสมอลำซ้ำบ่เนี่ย
บอบอลำซ้ำใส่หลายอย่าง
เออ
ใส่ประกอบประกันงวนหลอกงวนลน
เออบ่
อืม หลายอย่างอยู่
เออ
บ่ถ้าได้มีเงินเก็บดอกเพื่อคาหอคาหวยโอ้เสียงน้ำหวย
เออ เออ
อืมแล้วกะ หลายอย่าง
เป็นไงล่ะทีมงานจะคนตัวนี้
ปลูกมันปลูกมันปลูกหยังจ้างเขาปลูกมันอยู่
อยู่ด้วยกันจะคนตัวนี้
สิบหก
พอจะยิ้มยังอยู่ปะ
พอยยิ้มบ่อยู่ตัวคนคนเปลี่ยนซื้อไม่แล้ว
อ่ะ เป็นซื้อมา
เปลี่ยนซื้อมาเปลี่ยนซื้อมาคนมีเมีย
เฮ้ยลุงเยี่ยม
นะ
หันกลับหันกลับ
สวัสดีลุงเยี่ยม
ครับสวัสดีครับ
แมงบาทเนี่ย
อืมเก็บเงินไว้หลายแล้วล่ะ
มาเป็นนี่นักกับเกาอีกบาทเนี่ย
เก็บเงินไว้หลายอยู่
เงิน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 บ่เจอตั้งพอปีแล้วฝาก
เงินฝากไปแล้ว
ตอนนี้จอฝากคนได้เจ็ดแปดเก้าพันแล้ว
ไปแล้ว
มีเงินฝากบ่
ฝากธนาคารให้แล้ว
บ่ได้ไปหาไปหาหลานไผ่ไป
ไอ้บ้านไปเห็นกันอยู่บ้านบ้านนั่นก็สวย
อ่า
บ้านเดียวกันไหมอีหยังก็ซื้อวางได้ก็
ไป
ซื้อวางยังก็ซื้อวางไปพ่อบ้านเจ้าแม่เอื้อนเจ้าไป
อ๋อไทยบ้านหนองลม
บ้านหนองลมอ่ะ
เงินฝากมาสิข่อยสิเมื่อบาทนี่มือนื่นเนี่ย ไปเล่นมาโคกสุวรรณจะเรียกพาเราไปเด้อให้พี่น้องไปหามันเรียนอยี่มุกทหารเดือนหน้าเนี่ยที่แปดเมษ
นี่สี่ยี่แปด
คือได้ยินข่าวว่าฮะได้ยินข่าวว่าถือเขาวต้มข้าแขก
บ่ต้มดอกเขาเขาต่างหากกัน เขาก็ไม่ได้ต้มเขาก็เอาเงินดอกเดือนหนึ่งเขาจะค่อยเอาแค่หาร้อยหนึ่งเขาเขาเติมเงินซื้อ
อ่า เออ ลุงเต็มลุงเต็มยังอยู่นะลุงเต็มลุงเยี่ยมหันมาหน่อยสุนีลุงเยี่ยมอันหนึ่งสองใส่เงินเงินฝาก
อ่ายังบ่มี
เงินอยู่ใส่ไปใส่เบิดออกงานเสมอไปใส่
โอ้ห้าวันออกห้าวันออกอ่ะ
ไปไหนหมด ไปไหนเจ๊กรอธิบายหน่อยเงินไปไหนหมด
เอา
โอ้ยงึดหลายวะงึดหลายอะ นี่ครับพี่น้อง โอ้ยสาดใจ
ครับบ่าวตุ้ย
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้ ยครับสวัสดีครับ อันจะมาถามว่าอันสิแพงเงินนี่มื้อแรกมีถังบ่
เอามาครับสิบหาอันสิบหาถึงยี่สิบใบเอามาไว้ทั้งหลังครับ
จะโอให้เอามา
ให้ทั้งวัด ให้ทั้งวัดเอามาให้
ทางเออทางโรงเรียนเขาบอกเอาทางอัน
ทั้งวัดต้องเรียนกันมาครับกรรมการเนี่ยมาไว้นี่ครับ
เออโอ้โอ้ให้เอามารถแมันบ่
เอาไว้เต้นเด้อ เอามาเลยครับ
เออ ติดตามตลอดหมู่อันสามหน่อยแล้วพ้นโตแม่มักคือหยัง
ครับผม นี่คุณนี่ได้พุ่น
มักก็วงหนึ่งให้สัมภาษณ์ไปแล้ว
โอ้บ่
มักก็วงหนึ่งมักน้องฮักแพง
คือดีแท้ โอ
มัก้บ่าวตุ้ยไล่สดซุมือ
ขอบคุณครับ ขอบคุณหลาย
เมื่อกี้ก็เขียนขี่รถมาอันไล่สดตำทางมากครับ
ๆ ครับ อืมโอ้ติดตามอยู่เนาะ
แม่ดวงอะจ้ะติดตามโอ้ยตัวจริงรอนะหน้าขาวดีละ
อืมขอบคุณหลายๆ ฮะ รู้ตนเท่ข่อยบ่
เดี๋ยวตูนตัวหายไปเป่าจะมือว่านนี่
เคยจังไหนแหละสร้างมันเถอะ ข่อยมานอนฝ่าแต่เมื่อวานนี่ล่ะ
น้องปอมแปมก็ลงคลิปโอ้
อีหลาป้อมแปม
ยขาวไล่ขาวไล่เลย
อืม
จ้า
ว่าอย่าเว้าเถอะข่อยเมื่อยลุงเยี่ยมจะเว้า
จ้าแล้วลุงยิ้มบ่รู้จัก
เออ
ลุงยิ้มว่าคู่กันกันบักลาล่ะ
อืม ครับหลานเนาะหลานหลานหลาน
จ้าจ้าจ้า
ลุงลุงเป็นไหนอยู่บ้านไหนเนี่ย
อยู่บ้านเฮานี่ล่ะจ้ะบ้านคานี่ล่ะจ้ะ
คือเก่งคือสุดยอดแต่จ้างไม่เบิ่งฟรีคือใจแท้ทุกปีบ่เพิ่นจ้างทุกปีบ่
เอ อใจยังล่ะ บ่มันจัดทุกปีแล้วจัดทุกปีแล้วแต่ว่าบ่ใหญ่ปานนี้จ้ะนี่ใหญ่กว่าหมู่
อืม จ้างให้เบิ่งฟรีเลยสิเก็บเพื่อนเท่าไหร่เนี่ย
จ้าบ่บ่เจ็บ
เอาเพิ่นเพิ่นมีเจ้าภาพบ่
จ้ามีเจ้าภาพ้
โอ คือดีแท้
เจ้าภาพมาซอย
โอ้ยอย่าเอาลำเพิ่นโชว์มาเด้เนาะอย่างว่า
เอออยากเดี๋ยวเดี๋ยวสิแนะนำให้
อันนี้ว่าเพิ่นอ้อมนี่บ่ได้เก็บเงินเน็ตแต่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 หมอลำมาสิเราแพ้เก็บให้ซื่อๆตอนนั้น
เออ เออถ้าปีกายเด้อถ้าปีกายแนะแนะนำหน่อยเด้อ
จ้า
นำวงสองมึงแน่ว่าบ่ต่างกันเด้
เมืองไร่สดก็คือแต่มีคนไล่สดนะมีเกมหมู
ครับ
แต่ว่าเงินเพิ่นพอแล้วจ้ะเงินหมอลำ
มีอันสาวน้อยลำเพลินโซ่แล้วไอ้
เออเบาตุ้ยบ่ได้ไล่เพราะว่าช่วงยังเว้นเบาตุ้ยเมื่อยยังขึ้นน่ะ
ขายของไงด้วยนะ
เออ
ฮะ
ยืนขายของไงด้วย
ปาดก็ใหญ่โพดใหญ่ก็ใหญ่คัก โอ้ยคักอีดอก
ไปหาเจ๊เลยอย่างคนเยอะ
ฝากติดตามฝากเบิ่งกันเด้อฝากเป็นกำลังใจลูกเนาะทีมงานวงสองแน่
เดี๋ยวจะ จ้าเบิ่งตลอดกดไลค์กดแชร์ให้เบิด
ครับผมขอบคุณหลาย ๆ ครับ
เบิ้งอย่างนี้
อืม
เออ
เตี้ยมาหันติดอีวงเองบัดนี้ก็ติดทั้งสองวงเลย
หังหังแม่งไว้อัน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 นี้ยังก็
โอ้
เมื่อคืนเนี่ยกลับไปตีนึงยังไปเบิ้ง
เม่นไปบ่เป็น
โอ้ พวกกันทุกวงสองนะบอ
โอ้ยอยากได้น้ำเพิ่นสู้มาแนะนำแนะนำอยู่
วง เมื่อเช้านี่ก็เบิ้ง เบิ้งเยอะ
นำเสนอยกมือหน่อยเด้อ
เบิ้งหักแพงเมื่อเช้านี่กำลัง
โอ้
ดูดหอยจูบจูบยกเจ้าแย่มาถ่ายคลิปให้
แม่แม่ยกมือหน่อยเด้อพี่หนานะเสนอหน่อยเด้อ
จ้า
ค่ะ
อืม
มักคือหยัง
นี่ครับพี่น้อง โอ้อาสุดยอดสุดยอด
มักก็วงไง
จากจากเบิ้งวงสองสิไปเยอะ
เพราะว่าวงหนึ่งเบิ่งดูแล้วบ่เบิ่งจักรอบแล้วเนี่ย
เบิ้งเบิ้งสองรอบสามรอบรอบ
แม่ดวงเขาก็ฮักแฟนเจ้าน่ะ
นี่ตูน
เออ
ไก่ไข่ไฟล่ะแม่ดวง
แม่ดวงไหม
เอาติดตามมานั่นบ่เนี่ยหูจักเบิดตัวนี้ตัวนี้
น่ะ โอ้ ยหัวจักหมดตัว
จาก มาหาพ่อแหลมได้เศร้าบุญให้กับพ่อยุทธเหรอ
บ่
ก้อยซานี่คำแค้น
ได้กอดกับเพิ่นอยู่ใส่บ่นี่เพิ่นอยู่ใส่ได้กอดกับเพิ่นอยู่
อืม ผู้ใด ผู้ใด
พ่อแหลมพ่อแหลม
เด้อพ่อแหลมอยู่นี่
น้องเดียนักฆ่าอหยังหูจักเบิ
ได้กอดกับเพิ่นอยู่
ครับผม
ด
เออเพิ่นไปเอาผัก
อืม
น้องเน่เน่
อดผู้ทิพย์
รู้ตอนได้คอยบ่ได้ถึงยกเลิกเนี่ย
ไอ้โตน
เอาผักไม่ออม ตนก็อันนี้ก็อันนั้นละหักแพงแม่กำลังกินข้าวกำลังกินข้าวแล้วจ้ากำลังสิไปน้องไห้เมื่อคืนนี่วงหนึ่งมือนี่วงสองเบิ้งเราค่อยออกมา
น้องปอมแปมจมว่าเป็นน้องคือ.
กดอันโอ้ยบา
กล้องกล้องสมุดกล้องสกายหูจัก
แล้วบ้าตุ้ยไปบ้านก็กดอันปะไป
โอ้
ทอบดาราใส่กับหูจั
บ้านแม่น่ะ ไปบ้านแม่ก็กดกดประจำ
กมักประสัน
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ
เออ
อ่า
หยุดหามือไปแล้วผมเนี่ยจะเฮ็ดจั่งใดล่ะ
เออ
หน้าแหลหน้าดำอยู่เนี่ย
เอาทายคลิปเป็นไม่ใช่นี่นะลูก
ครับ เอาสู้ๆเดี๋ยวเจอกันยามมื้อแลงเฮา
อ่าเดี๋ยวให้บอกคนก่อนว่า
จ้า
ครับเอาบาทระเบิดมาแล้วครับถ้าเพิ่นมาแพงเงินก็เอาบาทมาไว้หลังเวทีนั่นล่ะสุดยอดเลย
มึงเคลื่อนเนี่ยขนาดมารับแบบนั้นได้แค่ได้หาพัน
อืม
เขาเจ้าเขาเจ้าเอาเอาแม่บ้านแห่น่ะ
ครับผม เอา
เขาอยู่เขาว่ามันอยู่บ้านนี้เขาอยู่บ้านใกล้ๆ
นี่พี่น้อง ครับผม เอาเอาอันพระปูสาไปแล้วก็เมื่อบ่นี่
จ้าอยู่บ้านใกล้ๆนึง
ครับครับครับ นี่ครับพี่น้อง มาเจอ FC วงสอง
คลิปกันใช้แต่เช้าๆหมดเลย
นี่ครับพี่น้อง มาเจอ มาเจอ FC ตัวทั้งสองวงสุดยอดแหละหากันแข่งกันแหละมันดีเนาะ
จ้า
เบิ่งมวลมวลๆเกิดมาศาสตร์เดียว
จ้า
จักสิเป็นจังไหนหมดละเฮาเบิ่งเห็นมวล
เอาว่าอันว่ามาวัดหลวงพ่ออันหลวงพ่ออันอยู่นี่นะอยู่บ้านไม่หยังก่อนล่ะหลวงพ่อซ้อเนี่ย
โอ้
ไปดูอยู่เด้อ
อืมครับผมเอา
บ้านน่ะ เพราะว่าสายหมารับแหม
ครับ นี่พี่น้อง โอ้ คนโอ้คนหน่อยว่าสิออกมาหักแพงนั่น
เออกำลังกินข้าวอยู่
เพิ่นก็กินกำลังกินข้าว อืม
กำลังกินข้าวอยู่เบิ้งมื้อเช้านี่
ครับ
เบิ้งอันตอนฮักแพงเอาเอายาไปให้พ่อตุ้ยกับเบิ้ง
โอ้เบิ่งมานั่นบ่เนี่ย
เบิ้งเบิ้งทุกคลิปเบิ้งทุกคลิปเลย
ดีนะคนบ่ลืมคนมันได้ดีเด้เนาะคนบ่ลืมอะเอาได้ดีทุกคนเด้
จ้า จ้า
อืม
เบิ้งอันตอนพ่อตุ้ยไล่นั่งไล่คนเดียวกับเบิ้ง
ข่อยคนข่อยคนคนเจงคนตรงข่อยน่ะบ่มีหยังดอก ใจดีปากร้ายใจดีข่อยนั่น
เบิ้งคู่คลิป เป็นยังวะ
ใส่ใส่ผู้สาวไปทางไหนล่ะ
อันนี้แม่เมือง
ฮะเอาโอเคครับโอเคครับสู้ๆครับพี่น้องอ่าครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำนี้คลิปหลังพอไหมเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL พี่น้องเอา
ให้ค่าอันเสียยี่สิบก็เลยเล่นได้สาม
เชิญครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ